ใส่สูทอะไรอย่างงี้ ส่วนดอนจะเป็นเหมือนแบบเหมือน
เช้าแล้วเช้าแล้ว
เหมือนแบบพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วก็จะเป็นน่ารักสดใสอะไรอย่างงี้
ไม่ใส่เสื้อไงเพิ่งตื่น
ใช่ไหมอะไรนะ
ไม่มีอะไร
อ๋อโอเค
ไม่สดใสไงเพราะว่าใน spot เราเราปล่อยไปแล้ว
ใช่
เป็นไง spot เป็นไง
ซึ่งก็ในคอนเสิร์ตเนี่ยจะได้เห็นความหลาย ๆ แบบของพวกเรา อย่างที่ดูใน spot ก็จะมีความเป็นเท่ขรึมเนาะ
อ่ะแล้วก็มีอะไรอีก
นอกจากนี้ก็ยังมีความน่ารักแบบน้องทุกคน
อ่าแบบสดใสอะไรเงี้ยใช่
เรียกว่าเราเป็นได้หลายรูปแบบนั่นเอง
มีสอง mood
ใช่
อ่ะงั้นพี่ขอ mood น่ารักของแต่ละคนได้ไหมว่าแบบ mood น่ารักเป็นพูดเองนะเมื่อกี้
ครับผม
ก็น่ารักอยู่แล้วไม่พี่ผมน่ารัก
เออ mood น่ารักของแต่ละคนจะเริ่มที่เลเวลไหนก่อน เพราะถ้าคนสุดท้ายมันอาจจะต้องเป็นเลเวล
ต้องน่ารักมาก
เฮ้ยถ้าให้ผมเริ่มเนี่ยพวกคุณจะยากนะ
เอ้ยงั้นคุณงั้นคุณสุดท้ายเลย เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเริ่มเองเดี๋ยวผมเริ่มเอง
มันอย่างนี้นี่เอง
จะเป็นตุ้ยฮงเลโก้วิลเลียมนัทไป
อ่า
อ่ะไป
ผมเริ่มก่อน
mood น่ารัก mood น่ารักก่อน
หนึ่งสอง
มาตุกคอนเสิร์ตนะครับ
เบื่อแล้ว
เบื่อแล้ว
เบื่อแล้วอ่ะ
เบื่ออะไรวะ
คนแรกมันแรงไป
ไม่มีคนบอกผมน่ารักผมก็รู้ตัวดีอยู่แล้ว
อ่ะพี่พงษ์ครับ
อ่ะคุณคุณตีไปอะไร
ไม่รู้ไม่รู้น่ารักเลยน่ารักน่ารักพูดอะไรพูดอะไรนะ
แบบ
เมื่อกี้เขาบอกว่าให้มาดูคอนเสิร์ตอ่ะ
ชวนคุณย่าคุณยายปะ
คุณย่าคุณยายด้วยเหรอเรามีแฟนคลับหลายอายุวัย
อ่ะอ่ะอ่ะ
หลายวัยอายุวัย
ทุกคนครับทุกคนอย่าลืมมาดู LYKN รักสุดยอดคอนเสิร์ตนะครับ
เออมาคุณยายไปคุณยาย
นี่ขนาดคนสองนะ
เพื่อนเหม่อกันหมดเพื่อนเหม่อ
อย่าดูคนสุดท้ายดีกว่า เราดูคนสุดท้าย
ไม่ พี่อะคาดหวังมากเลโก้พี่แบบ
ใช่เลยก็ทำได้
แม่คือเลโก้เป็นตัวแทนของความน่ารักของวง
เออ ใช่
ก็ถูกแต่อย่างนั้นก็
อะไรนะ
ไหนโชว์ความน่ารักให้เขาเห็นสิ
ให้ใครนะ ให้เขาเสร็จ
และยูเห็น
อ่าเฮ้ย เอาเสียงกันมาหน่อยวอร์วอร์วอ
เราพรีเซนเตอร์
ให้ยาชิงรวมคอนเสิร์ตด้วยนะคะงานที่สิบแปดสิบเก้าตุลาคมนี้ที่ Impact เมืองทองอารีนา
Impact Arena เมืองทอง
ก็น้องยังไม่นี่
น้องยังเด็กอยู่
น้องเด็กอยู่
สอนน้อง
ทำไมทำอย่างนั้นอะนะ
เจอกันอย่าลืมกดบัตรนะกดบัตรด้วยวันที่สามสิบสิงหาคมนี้นะไทยเกมเมจู
เมจูด้วยนะ
เมจู
เนี่ยคือตัวแทนความน่ารักของวง ต่อไปมาที่
วิลเลียม
อุ้ยอันนี้ก็น่ารักไม่แพ้กันนะครับผมบอกเลย
คือจริงๆ
เขาเลเวลมาแบบนี้แล้วนะ
คือจริงๆเขาบอกว่าเขาเป็นชาวร็อกจริงๆผมว่าเขาเป็นชาวน่ารักมากกว่า
ชาวหน้าร็อกเหรอ
ชาวน่าร็อกอ่ะแล้วคุณโชว์ไปซิคุณจักรพัฒน์แก้วพันพงศ์
เดี๋ยวคุณเซ็ตโทนให้ผมเลย
เป็นตัว E sharp minor seven sus four แล้วเฮ้ยสวย
คาดหวัง
ปืน
ไม่ฝืน
ใจจะขาดแล้วเนี่ย
อย่าลืมมาดู LYKN Dusk and Dawn คอนเสิร์ตนะครับ จัดวันที่ ตุลาคมนี้ที่อิมแพคนะครับ
เย้ ไม่คือต้องบอกว่าเขากางไว้เพราะว่าถ้าอยากดูจริงต้องไปดูในคอนเสิร์ตนะ
ใช่
แต่คนนี้เขาไม่มีการ
กักแล้วรักก่อนหน้าเต็ง
คาดหวังคาดหวังแล้วตรงนี้
เราต้องนั่งหันหน้า
ขอขอมุมขอมุมขออะไรด้วยนะ
โอเคครับ
ไม่ถึงนะเราเคลมเองเลยเราเป็นอันดับหนึ่ง
ตายละ หนึ่งสองสาม
อย่าลืมมาเจอกับพวกเรานะครับ ได้ที่ LYKN Dusk and Dawn คอนเสิร์ตวันที่สิบแปด สิบเก้าตุลาคมนะครับที่เมืองทอง ไม่ใช่ อิมแพคอารีนาเมืองทองธานี จองบัตรได้แล้ววันที่ สามสิบ สิงหาคมนะครับ สิบโมงเช้าที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม
เย้
อันนี้คือเฉลยแล้วครับว่ามิกกี้เมาส์เป็น guest ไอ้เปิดมิกกี้เมาส์ไอ้เปิดมิกกี้เมาส์
อันนี้คือ spoil แล้วเหรอ
ในคอนเสิร์ตจะได้ดูอะไรเนี่ย
ในคอนเสิร์ตก็
เยอะ
อยากเยอะเลย
เยอะครับเยอะมีอะไรให้ดูเยอะบอกเลยว่าเราทำโชว์ที่ไม่เหมือนปีที่แล้วอย่างแน่นอน
มีหลายอย่าง
โอ้แน่นอน
ไม่งั้นจะเป็น LYKN Unleashed คอนเสิร์ต
ใช่
แต่ว่าที่เป็น LYKN Dusk and Dawn ก็จะมีอะไรให้ดูเยอะเพราะว่าน่าจะเป็นธีมแบบว่าสดใสกับกับสุขุมดำมืด
ครับ
เมื่อกี้อะไรนะ เมื่อกี้น่ารักไปแล้ว
มาละ
นี่อุตส่าห์ยกเข้าเรื่องอื่น
พี่โอพูด
โอ้
โทษโทษโทษเพื่อน
อ่ะ สุขุมดำมืดก็คือแบบออกเท่ๆอ่ะเริ่มที่ใครก่อน
เดี๋ยวที่ผม เดี๋ยวผมเซ็ตมาตรฐานเอง
เอ้ย
จบที่คนที่เท่ที่สุดใน
เป็นวิลเลียมนะตุ้ยฮงเลโก้
โอเค
คือเมื่อกี้เราขายไปแล้วว่าเออเราจะเล่นที่ไหนชื่อคอนเสิร์ตอะไร อันนี้ให้ขายแบบ แบบเท่ๆให้คนมาดู
อืม
เออ ต้องมีแบบท่าทางด้วย
มีท่าทางด้วยนะวิลเลียมนะ
ขอเลือกด้วยอันนี้
คนแรกมันจะง่ายสุด
อ่ะ ถ้าเธอไม่เท่เขาอาจจะไม่ดีนะเออ
มันต้องขายใช่ไหม
เออต้องขาย
เอามีดีอะไร
ขอแบบขายขายคอนเสิร์ตขายหน้า
ขายหน้าอย่าเพิ่งเริ่มต้นที่คนแรก
วันนี้วิญญาณพิธีกรไม่มา
ไหนสวมบทวิญญาณพิธีกรมาเลย
แต่เรียกแต่เรียกมาได้แต่เรียกมาได้เรียกมาได้ใช่ไหม
อยู่ไม่มา
มา
หนึ่งสองสาม
ไป
บอกเลยเขาว่าอย่ามาดูเอ้ยอย่ามา อย่ามาดู
ประโยคแรกก็ตกงานแล้ว อย่ามาดูเลยเรา โอ้ย
ประโยคแรกก็
ไม่ไม่ ผิดผิด
อย่ามาดู
พิธีกร
นี้ไปดูวันนู้น
ผิดผิดเมื่อกี้ไปดูบัคทอกมา
อ๋อเปลี่ยนอะไร
ผิดผิดคุณเลือกรายการหน่อย
ครับผมอย่าลืมมาดูLYKN Dusk and Dawn คอนเสิร์ตนะครับ เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเราทำไม่ได้ดีมากๆเลย แต่ครั้งนี้ดีกว่า เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเรียกว่าโชว์เนี่ยก็คือได้รับ feedback เป็นอย่างดีมาก อันนี้ดีกว่าเดิมอีก
ดีกว่าเดิม
เรียกว่าทุกโชว์ไม่มีข้อต่อ ไม่มีข้อต่อเลยครับ
ช่องไหน
ทำไมอะ
ฮะ
ทำไมไม่มีข้อต่อ smooth อะมัน
smooth สุขภาพดี ใช่ แล้วก็เรียกว่าทุกโชว์เนี่ย เป็นที่พูดถึงหมดเลย อย่าให้ได้โชว์
ไม่ดีเมื่อกี้ไม่ดี
อย่าให้ได้ spoil
อ่า
อยากให้มาดูมากๆ พอแล้วอืม
เออพอเถอะพอเดี๋ยวเดี๋ยวคน
เด่นเด่นต่อ
เรื่องความเท่เนี่ย
เออได้ได้ได้
เอาแล้วก่อนอันนี้มิกกี้เมาส์อันนี้หมอมนตรีแล้วล่ะ
สวัสดี LYKYOU ทุกท่านนะครับ ผมอยากเชิญชวนทุกคนนะครับ มาดู LYKN Dusk and Dawn Concert นะครับ บอกเลยว่าพวกเราเนี่ยนอกจากน่ารักแล้วเนี่ย ก็ยังหล่อเท่ไม่แพ้เอ่อทุกคนแน่นอนครับผม อาจจะเห็นพวกเราตลกกันบ่อยนะครับผม แต่จริงๆแล้ว เบื้องลึกแล้วเนี่ย
เบื้องลึกเบื้องลึก
LYKN มันโคตรหล่อเลยครับผม
เออ
ถ้าอยากเห็น LYKN เวอร์ชันหนึ่งแบบหล่อๆเนี่ยมาเจอกันได้นะครับวันที่ สิบแปด สิบเก้า ตุลาคมนี้นะครับ แล้วเจอกันครับ
แปลว่ามันจะต่ำลงไปเรื่อยๆใช่ไหม
ไปต่อเลยเลยก็
ไม่ไม่นี่คุณท้าย
ไม่สุดท้ายสุดท้ายความหวังอันสูงสุด
ก็สำหรับ
ต่ำอีกได้ไหม
คุณสำหรับคุณผู้ชมที่
ต่ำอีก
มา
ไม่ได้ไม่ได้ไป
ก็
อยากเลย
อยากจะให้ทุกคนนะครับ ถ้ามีเวลาว่างก็ลองแวะมาที่ Impact Arena ได้สำหรับใครที่เดินผ่านไปผ่านมา เห็นพวกเรา ห้า คนไม่ได้ตลกนะครับ ทีนี้เรามาในคอนเซ็ปต์หล่อหล่อง่าย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรนะ
คือจะต่ำอ่ะเสียงดังด้วยได้ไหมข้างหลังกล้องมีการตบกันหมดแล้วเนี่ยไม่มีใครกล้าตบ
มันไม่ได้แล้วมันมันดังสุดแค่นี้
หายลมได้ยินเลยนะ
ธรรมดาผมใช้อีกช่องเสียงหนึ่งคุณเลยครับผมก็อยากจะอยากจะให้ทุกคนมาดูเราเยอะๆบอกเลยว่า ไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง
เออ
ถูกแล้วถูกแล้ว
ไม่ผิดหวังแน่นอน
เลย
ครับผมก็ฝากด้วยครับทุกคนครับ
ไม่ค่อยได้ยินเลย
มันจะได้ยินเสียงแต่มันจะไม่เห็นหน้าผมมานะครับคุณเรียมครับก็ฝากด้วย LYKN Dusk and Dawn คอนเสิร์ตสโมเตครับทุกคน
อ่ะพี่โฮงคะ
ขอแบบเสียงในฟิล์มเลย
อยากได้แบบแรปๆเท่ๆได้ปะ
โอ้โห
มี beat ต้องมี beat แล้วต้องมี beat แล้ว
ไม่
ไม่เอาไม่เอา
หน้าฮงไง
โอ้โห
หน้าฮงพี่ก็แบบเออ
โอ้โหตาย
character ชัด ดีนะเนี่ย
เห็นหน้างงแล้วพี่เริ่มงงแล้วเนี่ย
เดี๋ยวไปเจอในคอนเสิร์ตแล้วกันแต่ว่า
จะได้พูดเดี๋ยวเจอในคอนเสิร์ตเหมือนกัน
แต่ว่า ว่าไงยายตัวแสบ
โอ้ย
เรียกตัวแสบว่ะ
ไปทำอะไรตรงนั้น
โกย
ไปทำอะไรตรงนั้น
มาอยู่ด้วยกันตรงนี้สิ
ไม่ใช่หนาว
มาดูคอนเสิร์ต LYKN ตรงนี้สิ
เออ
เธอจะมัวดื้อด้านอยู่ทำไม เก๊กท่า เก๊กทาง
เก๊กห่วยไหม
ทำตัวไม่แน่ใจ
ไม่เอามันเหลือง
มานั่งโซนข้างหน้าที่ LYKN Dusk and Dawn คอนเสิร์ตให้เป็น
บวรอะไร
บวร
ไม่มี
ไม่มีใครช่วยพี่ได้เลยแต่แต่ตัวพี่เอง
ไม่มีคำเชื่อมแล้ว
เออ
แต่ว่า
มากินกล้วยเชื่อมกับพี่ไหม
หลังคอนเสิร์ตมีกล้วยเชื่อม
เฮ้ยเปิดลงท้าด้วยเหรอ
เธอมา
เอ้ยทันเวลาพอดีป่ะ
เธอมา
ทำไม เร็วจบแล้วเนี่ย
แต่ตัวแสบอย่าลืมมาดูจริงๆนะ
เออ
เรารับประกันได้
ใช่
ว่าเราประกันด้วยเหรอเนี่ย
ว่าเราปกป้องเธอได้
อ่า
แล้วเราจะไม่ทำให้เธอผิดหวัง
นะ
เหมือนกับคนที่ผ่านๆมาของพวกเธอ
โอ้ ถือว่าเริ่มไม่ค่อยสวยแต่จบได้
ให้ให้ให้
เฮ้ย
ยังไม่จบพี่ยังไม่จบ
ยังไม่จบยังไม่จบไปต่อโยกไปต่อ
สิบแปด สิบเก้า ตุลาคม กดบัตรที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์เลยครับ สามสิบสิงหา
ซีน่ะกินอะไรเผ็ดมา
แต่ว่ารักของเราเนี่ย
ยังไม่หมดอีกเหรอ
ไม่มีข้อคอรหาแน่นอน
เออ
แปลว่าอะไรวะ
จบยัง
จบแล้วจบแล้ว
เก่งยังไม่ไหวแล้ว
ไอ้เลโก้ไป
อะไรก็
สองนาทีสิบเอ็ดวินาที
ขอบคุณมากครับ
อ่ะเลโก้มาลูกมา
ใครที่เดินผ่านไปผ่านมานี้เปิดแล้วนะครับผม
ชาวโวยชากังลาว
ร่วมอุบลอุโบสถนะครับทำบุญร่วมตักบาตรร่วมกันได้แล้ว สามสิบสิงหาคมนี้มีนัดกันร่วมทำบุญร่วมเวทนาร่วม เอ่อ ส่งผลบุญผลกรรมนี้ เพื่อเป็นสิริมงคลต้อนรับปีใหม่ สามสิบ สิงหาคมนี้ สิบโมงที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ .com นะครับ
แต่ที่เกียจคือ
อ้าวพักจี
เอ้า
ครับ
ไม่ไม่เอาไม่เอาเอาลงมาลงมาลงมาหน่อยลงมาหน่อย
ก็ฝากด้วยนะครับผม LYKN Dusk and Dawn คอนเสิร์ตนะฮะ บอกได้เลยว่าสนุกจัดเต็ม มันทุกเม็ดครับผม แล้วก็เอิ่ม อยากจะพาทุกคนนะครับ เปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะฮะ คือถ้าเกิดพี่งัดมาขนาดนี้แล้ว น้องยังไม่มาอีกเนี่ย ไปเลยครับ ขอร้องละฮะ มาร่วมสนุกกันนะฮะ
อ่ะ
เย้
ขายขายในคอนเสิร์ต
เกมไม่ขึ้นเลยเมื่อกี้
โคตรเกรงเอาจริงป่ะ
ไม่กล้าพูดเลย
คือในคอนเสิร์ตนี้จะมีหลายรูปแบบมาก
ใช่ครับผม
แล้วก็ production ก็คือเห็นว่าแบบ
จัดเต็มแน่นอน
อืม
คือบอกเลยถ้าทุกคนได้เห็นผังเวทีเนี่ยจะร้องว่าโอ้ว้าว
เขาเห็นแล้ว
ครับ
เขาเห็นกันแล้วเขาปล่อยผังเวทีไป
พูด พูดเผื่อไงเผื่อ
ไม่คือแบบผังเวทีแค่เห็นเป็นแบบตาราง
เห็นเป็นแค่ ทู ดี มันจะไปรู้สึกอะไร
ฟังก่อนคือตอน Thunder Dome เนี่ยเราอ่ะเราเป็นแบบเป็นรูปหมาป่าตรงกลางใช่ไหมเป็นแฉกเข้าไป
ใช่ ใช่
แล้วรู้สึกว่าเนี่ยเราแบบยังไม่ใกล้ชิดกับคนดูไม่พอ
ครับ
เพราะว่า Impact เนี่ยยังมีแบบข้างบนอีก
ถูก
เราก็เลยเป็นหน้าหมาป่าเหมือนเดิม ตรงกลาง
ใช่
แต่ทีนี้เป็นแฉกแบบแนวตั้ง
ใช่
แล้วก็มีเหมือน
รอบ
รันเวย์รอบๆ
อ่า
ให้เราแบบไปโบกมือ bye bye แฟนคลับที่อยู่ข้างบนชั้นสองชั้นสาม
แน่นอน
ก็คือต้องเตรียมฟิตร่างกายเต็มที่เหมือนกันนะ
ใช่ครับผมเรียกว่าเราจะไปใกล้ชิดทุกๆโซนแน่นอน เราจะไม่ทิ้งโซนไหนไว้แบบให้เหงาแน่นอน ใช่ไหมวิลเลียม
ใช่ใช่
จะแบบวิ่งไปกับพวกเราเลยฮะ
อ่ะวิลเลียมเลย
กับพวกเรา
กับพวกเราเลยอ่ะแปลว่าทุกคนเหรอ
พวกเราจะวิ่งไปพร้อมกันหาทุกคนเนี่ยละ
อ่า
ก็คือรอดูเลย
รอดูได้เลย
production ที่เตรียมไว้ มันจะยิ่งใหญ่กว่าตอนทันโดมขนาดไหนคะ เพราะว่าทันโดมก็มาแบบมาครบเหมือนกัน
ก็ครั้งที่แล้วก็สลิงห้าเส้นใช่ไหมฮะ
อืม
ครั้งเนี้ย
ครั้งนี้ก็ห้าเส้นครับผมแต่ว่า
เรามีห้าคนแล้วเนาะ
มีห้าคน
แต่ต้องรอดูว่านอกจากสลิงอ่ะจะดึงพวกเราขึ้นแล้วเนี่ย จะดึงใครขึ้นมาบ้าง
เออ
จะดึงอะไรขึ้นมาบ้าง
เอออย่างเงี้ย
เพราะหลายคนก็ต้องถามแล้วเนาะว่า แล้วมี guest ไหมคะ
ก็ตอบเหมือนปีแรกเลยครับว่า
รอดูครับผม
เหมือนไปเที่ยวเหรอ
เหมือนปีแรกเลยว่าเราติดตาม
เกตก็มีจริงๆมีครับ ก็คือ เออเราห้าคนเองเนี่ยครับ
อ๋อ ก็คือมานัดมาเป็น guest ให้
ให้ตัวเองครับ
ใช่ครับ มันเป็นยุค เอ ไอ ครับเดี๋ยว
ใช่
เอ ไอ ห้าคน
ก็เดี๋ยวมี
ผมมาเป็นฟิวเจอร์บอร์ดข้างหลัง
หมอ
ฟิวเจอร์บอร์ด
บอร์ด เอ ไอ ทำไม เอ ไอบอร์ด
เก็บวันนี้ได้ปะ
เอาไม่มันไอ้นี่ไงแบบว่า พูดไปก่อน
เอาพูดไปก่อน
ไอพวกคำศัพท์เยอะเนี่ยนะ
ไม่เดี๋ยว
ไปตาม
ให้ไปตีความเอาเอง เพราะว่าคราวที่แล้วก็คือว่าจัดเต็มแล้วอะไรเงี้ย
ใช่
ใช่
มีลงมีลิฟต์มีสลิงอะไรเงี้ย
เราชอบ
แล้วเป็นไง
เราชอบให้ LYKYOU แบบค่อยๆคิดค่อยๆแบบประชุมกันแบบ
จินตนาการ LYKYOU มัน
จินตนาการ
ล้ำเลิศ
ใช่
เออ
เราชอบไปอ่านครับ เวลาเขาเวลาเขาแบบว่าเขาแบบว่า
ตั้งทฤษฎีขึ้นมา
พรรณนาหรือว่าบรรยาย หรือว่ามโนอะไรก็ตามเนี่ย พวกเราชอบมากรู้สึกว่าเป็นสีสันในวงการบันเทิง
ใช่
ทำให้พวกเรามีรอยยิ้มในทุกวัน
ครับผม
ใช่นะ
วันไหนนะใครไปวันไหนนะ
วันที่ สามสิบ สิงหาคมนี้ครับผม
สามสิบ
เปิดออนไลน์ที่แรกนะครับผมวันที่ สามสิบ สิงหาตอน สิบนาฬิกานะครับผมที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม นะครับผม
อันนี้อ่ะยังไงนะครับ
ไม่ใช่ใช่ซึ่งซึ่งถ้าวันที่สามสิบขายหมดสองรอบก็คือ
ไม่ ไม่บัง
ก็ไม่ต้องเป็นไม่ต้องเป็นกังวลนะครับผมเพราะว่าเราก็ยังมีแบบว่า live streaming อยู่
ใช่
ที่ทุกช่องทางของไทยทิคเก็ตเมเจอร์เลยนะครับผม
ใช่ครับ แต่ว่าอยากให้มาดูจริงๆครับ เพราะว่าดูทางบ้านอาจจะ feel ได้ไม่เท่าแบบว่ามันดูตาต่อตาฟันต่อฟัน
จริงแบบอย่างปีที่แล้วเลโก้ก็มีเลโก้ดูมดูมเนี่ยโอ้โห
เฮ้ย
คือถ้าได้มาเห็นแบบระดับนั้นต่อหน้าต่อตาเนี่ย
จริงได้เห็นเพชรที่อยู่บนตัวเลโก้มันสั่นแบบ
เวรสกโมเออ
โอ้โห
ใช่ไหมน้องไหน
มันคนละ feel เลยบอกเลยนะจริง
อิมแพคพี่จะได้เห็นซิกแพคที่รัดชันๆไหมอะ
เฮ้ย อาจจะมากกว่าหกแล้วก็ได้นะสำหรับ
เฮ้ย
เอาเดี๋ยวพลาดมาเป็นแปดเป็นสิบสองเป็นอะไรเลย
ไม่
ทำไม่ได้
พูดแล้วพูดให้หมดเลย
คือล่าสุดอ่ะคือถามแล้ว
อ่ะ
ว่าพี่นัท แบบเตรียมความฟิตถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยเขาบอกตอนมีสิบเจ็ดลูก
ครับ
อะไร
ไม่เดี๋ยวตอนขึ้นคอนก็
โทษนะ
ไม่แล้วทำไมเป็นเลขที่วะ
สิบเจ็ดลูกเลยเหรอเดี๋ยวตอนขึ้นคอนวันที่สิบแปดผมก็มีสิบแปดลูกพอดี
อ่า
สิบเก้าก็เดี๋ยวไปเพิ่มอีกลูกหนึ่ง
วาดกันให้แน่นเลย
ก็มีดิล่าสุดคุณก็มี
อุ้ยเขาทำถึงแล้วบรูมบรูมอ่ะ
ฟินแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่
เมื่อกี้เมื่อกี้อะไร
บรูมบรูม
ไม่แต่น้อง
จะได้เห็นไหมเห็นไหม
อะไรจะได้เห็นไหมเหรอ
เอออิมแพคเนี่ย
ก็ต้องรอดู
ไม่แต่ของอิมแพคครั้งนี้อย่าเขินตัวเองได้ป่ะตอนนั้นจะจะปวดซิปเราเห็นยิ้มเขิน
เออ ไม่ได้
ไม่ อ่ะ ผมชี้แจงเลยแล้วกันที่ผมที่ผมยิ้มเขินอะหาซิปไม่เจอ
อ๋อ อ๋อ คุณไม่นี่ professional
เออ
ต้องเรียนรู้จากเขา
โอ้โหผมเก่งทุกเรื่องเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เรียนเรียนรู้จากพี่นัทแล้วไปดูกันที่คอนเสิร์ต
ได้
เอาพี่ละสรุปไปขายเลย
ให้ฝาก ให้ฝากแล้วเราต้อง
ขายไปเยอะ
สุดท้ายแล้วนะครับวันนี้นะครับผมเราไม่ได้มาทำอะไรมากนอกจากมาโปรโมท LYKN
ทำไมเปิดประโยค
คอนเสิร์ตของพวกเรานั่นเองนะครับผมก็ไม่ทุกคนอาจจะฟังแล้วมามาเล่นคุยเล่นอะไรกัน
เออแบบว่า
แต่จริงๆแล้วเรามาจริงจังนะครับผมเราอยากให้ทุกคนมาเจอกันวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า ตุลาคมนะครับผมที่ Impact เมืองทองอารีนานะครับผม
พี่รู้แล้วว่าเลโก้แบบเอาเอาขั้น
วางยา
ถ้าเกิดถ้าเกิด search search Google Map ไม่มีไม่ไม่ต้องไปกังวลนะ ลองถามเพื่อนๆ
เอาอีกแล้วอ่ะ
ว่าคอนเสิร์ตอื่นเขาจัดที่ไหน
นั่นแหละ LYKN
ลองตามมาดู
นั่นแหละ LYKN Dusk and Dawn คอนเสิร์ตเราจัดกันที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับ
อารีนาอะไรอารีนา
อารีนาเมืองทองธานีวันที่ สิบแปด สิบเก้า ตุลาคมนี้นะครับผมก็
สะกดเป็นภาษาไทยให้หน่อย
สิ้นเดือนนี้ก็จะมีกดบัตรแล้ววันที่ สามสิบ สิงหาคมนะครับ ดับเบิลยู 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 ไทย Ticket Major นะครับผมแล้วก็จะเปิดทุกช่องทางในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะครับผมรีบไปกดบัตรกันได้นะครับผมก่อนที่จะโซเอานั่นเองนะครับ อยากให้มาเจอกันทุกคนนะครับผม
ใช่ครับ
โอเคไหมคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ๆ ดีเนาะแบบตั้งแต่แรกอะมาคนเริ่มวางกล้องแล้ว แล้วพอเริ่มเข้าจริงจังเริ่ม
พ่อ
พี่บอกว่าเตรียมมาแล้ว